ผมผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วอ่ะคือความทุกข์ของคนน่ะจริงๆมันเท่าๆกันนะครับมันไม่ใช่เด็กไม่มีความทุกข์ย้อนกลับไปคิดดีๆครับตอนที่เราไม่ได้ทำการบ้านส่งอ่ะ เราก็มีความทุกข์เหมือนกัน แต่ตอนนี้เรามีศักยภาพที่มันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเราไปมองปัญหาของเด็ก เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราย้อนกลับไปมันก็จะมีแต่ปัญหาเล็กๆแต่เราอย่าลืมว่าศักยภาพของเด็กเล็กๆอ่ะ เขาก็พอๆกับปัญหาที่เขาเจอในวันที่เขารับมันจริงๆเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทุกข์จริงๆครับเพราะฉะนั้นมันการย้อนเวลากลับไปมันไม่มีประโยชน์แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คืออันเนี้ยกลไกอันเนี้ยเราสมการเนี้ยเราจะรู้ได้ว่าถ้าสมรรถนะเราแค่เนี้ยแล้วปัญหาใหญ่กว่าเราก็จะทุกข์ถูกไหมครับสมการมันง่ายๆคือถ้าสมรรถนะความสามารถทางสติปัญญาของเราทางจิตใจของเรามันใหญ่กว่าปัญหาเราก็ไม่ทุกข์แต่ถ้าปัญหามันใหญ่กว่าสมรรถนะของเราเนี่ยเราก็ทุกข์เพราะฉะนั้นในวัยใดก็ตามแต่ครับมันจะเป็นแบบนี้หมดถ้าตอนที่เราเด็กๆเราเจอข้อสอบที่มันยากเราก็ทุกข์เพราะข้อสอบนั่นแหละครับเราเจอบทเรียนเอ่อเจออะไรที่เราข้ามผ่านไปไม่ได้เช่นเพื่อนรังแกเราเราก็มีความทุกข์เพราะเพื่อนรังแกเช่นเดียวกันในวัยผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนที่มีความทุกข์นะครับผู้ใหญ่ทุกคนสามารถจัดการการงานบางคนจัดการการงานได้ดีเขาก็จะมีชีวิตที่มันที่มันทุกข์น้อยเพราะฉะนั้นประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ช่วงวัยหรืออายุครับประเด็นมันอยู่ที่สภาวะนั้นๆน่ะระหว่างตัวเราสมรรถนะในตัวเรากับสมรรถนะของปัญหาเนี่ยกับปัญหาที่เข้ามาอะไรมันใหญ่เล็กกว่ากันนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาย้อนเวลากลับไปเป็นเด็ก ถ้าเขาได้สมรรถนะผู้ใหญ่แล้วย้อนทำแมชชีนไปได้อันนี้เขาจะไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเขาย้อนกลับไปเป็นเด็กจริงๆอ่ะ เขาก็ทุกข์อยู่ดี เพราะว่าสมรรถนะของเด็กก็นิดเดียวถูกไหมครับแต่ปัญหามันก็คือใหญ่ เด็กๆทุกคนไม่ใช่ไม่มีความทุกข์นะครับเด็กทุกคนก็มีความทุกข์คำถามก็คือทำไมตอนเด็กๆเราคิดว่าอยากโตล่ะ อ่ะเด็กก็คิดเหมือนกันนะครับว่าอยากโตคิดว่าไม่อยากทำการบ้านแล้วไม่อยากเข้ามาเรียนในโรงเรียนไม่อยากถูกบังคับแล้วอยากจะทำอะไรตามใจก็ได้เพราะเขาก็ทุกข์เพราะเรื่องนั้นเหมือนกันทุกข์เพราะต้องทำการบ้านส่งทุกข์เพราะว่าทำงานไม่ได้ทำข้อสอบไม่ได้รู้สึกว่าทำไมต้องมานั่งอ่านหนังสือมันก็เป็นความทุกข์ในแบบของเขาเขาถึงอยากโตแต่พอเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าที่การงานมันวุ่นวายเราก็เลยอยากกลับไปเป็นเด็กแต่ทีนี้คำถามว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กเราจะทุกข์ไหมมันต้องตั้งคำถามกลับไปว่าเราย้อนเวลากลับไปพร้อมกับประสบการณ์เราไหม พร้อมกับความสามารถเราตอนนี้ด้วยไหม หรือว่าเหมือนกับว่าเราตื่นลืมตามาเรากลายเป็นเด็ก ถ้าเราลืมตามาเรากลายเป็นเด็กแต่เราลืมความทรงจำตอนที่เราผ่านมาแล้วครับเราก็ทุกข์อยู่ดีแหละครับ คือถ้าย้อนกลับไปได้แล้วมันไม่ทุกข์มันหมายความว่าเอาสติปัญญาเราเนี่ยในความเป็นผู้ใหญ่เอาความสามารถเรากลับไปด้วยอันนี้คือไม่ทุกข์แน่ครับ